จอร์จ วิลเฮม ฟรีดริช เฮเกล นักปรัชญาชาวเยอรมัน บอกว่าเราไม่สามารถเข้าใจสังคมหรือโลกของเราได้ในขณะปัจจุบันหรือในขณะที่มันกำลังเปลี่ยนแปลงไป แต่เราจะเข้าใจโลกของเราได้ก็ต่อเมื่อมองย้อนกลับไปเท่านั้น คล้ายกับนกเค้าแมวที่บินออกจากรังในยามค่ำเพื่อมองเห็นโลกอย่างชัดเจนหลังจากที่แสงสว่างจางหายไป เฮเกลมองว่าประวัติศาสตร์ของมนุษย์นั้นเคลื่อนที่ไปอย่างมีเหตุมีผล แม้ภายนอกจะดูยุ่งเหยิงและเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่ลึกลงไปแล้วนั้น มันคือกระบวนการของการแสดงตัวของเสรีภาพ เขานำเสนอแนวคิดที่ชื่อว่าวิภาสวิธี หรือ Dialectic ซึ่งเป็นกระบวนการที่ความคิดหรือสถานการณ์ที่เรียกว่า thesis ถูกท้าทายด้วยแนวคิดที่ตรงกันข้าม ที่เรียกว่า antithesis หรือ antithesis สุดท้ายแล้วจะนำไปสู่การรวมกันของสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม เฮเกลเรียกสิ่งนี้ว่า synthesis ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น รัฐบาลที่ยึดอำนาจจะถูกท้าทายด้วยแนวคิดแบบเสรีนิยม จากนั้นจะเกิดการปฏิรูปที่นำข้อดีของทั้งสองมารวมกัน และสังเคราะห์เกิดเป็นสิ่งที่ดีกว่า สิ่งนี้คือ synthesis ซึ่งในที่สุด synthesis นี้เองจะกลายเป็น thesis อันใหม่ และวัฏจักรก็จะดำเนินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ สำหรับเฮเกลนี่ไม่ใช่กระบวนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองหรือสังคม แต่มันคือแนวทางหรือวิธีการที่จิตวิญญาณหรือเหตุผลสากลค่อยๆเปิดเผยตัวตนผ่านประวัติศาสตร์ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือจักรวาลของเราเองมีสิ่งที่ดีที่สุดรออยู่ที่ปลายทางอยู่แล้ว เราอยู่ในช่วงกระบวนการ และในช่วงกระบวนการนี้จะเกิดสามสิ่งเกิดขึ้นสืบเนื่องต่อกันไป ซึ่งก็คือ thesis antithesis synthesis พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจรู้สึกว่าเฮเกลพูดอะไรเข้าใจยาก ซึ่งก็ไม่ผิดครับ เพราะเขาขึ้นชื่อว่าเป็นนักปรัชญาที่เขียนงานเขียนได้ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ ถึงขนาดที่นักปรัชญาหลายคนต่างก็วิจารณ์และพยายามตีความความคิดของเขาใหม่ อย่างไรก็ตามสิ่งที่เฮเกลได้มอบให้กับโลกใบนี้ ก็คือมุมมองที่ว่าประวัติศาสตร์และสังคมไม่ได้ไร้ทิศทาง แต่มันคือพื้นที่ของการต่อสู้ เรียนรู้และก้าวข้ามไปข้างหน้าอย่างมีความหมาย แม้ในตอนนี้โลกของเรากำลังดูเหมือนสับสนและวุ่นวาย แต่มันอาจเป็นเพียงขั้นตอนหนึ่งของวิวัฒนาการที่ยังไม่จบลงเท่านั้นเอง